อาจารย์นะครับยังรับกองบุญมื้อเช้านะครับ ขอเรียนเชิญไอ้น้องคนที่บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ
โบราณเลยนี่
โอ้
จะว่าเสียงมันเฒ่าเฒ่า
ให้ดังๆ ให้ดังๆ สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโนนสะอาดนะครับ อำเภอกุสุมาลย์นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นบ้านงานบุญกองข้าวของบ้าน
ทดสอบ 1 2 3
กับผมเองนะฮะ นี่ฮะ กองข้าวก็คือข้าวเปลือกนะครับ นี่เพิ่นเอามาทำเป็นงานบุญกองข้าวนะครับพี่น้อง นี่ก็ไผมาบริจาค และตอนนี้ก็เขาพากัน
มาเรียนเชิญไอ้น้อง
เตรียมทำบุญนะครับ เอ้า ข้างในรับบุญรับศีล นี่ผมให้ดูในงานนะครับ นี่ตอนเย็น ทีมงานเตรียมแล้วครับ นี่ เตรียมทำการรำวงชาวบ้านนะฮะ มุ่นนุ้ยปุ้ยพี่น้องตอนเย็น <laughs> รุดออดิโอซาวด์นะครับ นี่เป็นทีมงานบ้านผมนะครับ นี่งานนี้มีก็ติดต่อได้นะครับ รับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับ เครื่องเสียงพร้อมแดนเซอร์นักร้องแล้วแต่นะ นี่ขออนุญาตเบิ่งเนี่ยนะ ทางหลังเป็นแนวใด
โอ้ บุญนาฟ้าข้างเนาะเนาะ
นี่ฮะ
เอาไปจ้าง
รุดออดิโอซาวด์เด้อนะครับนะ มีเฟซบุ๊กมีหยังลองไปติดตามเพิ่นเบิ่งนะครับ หน้าตาหล่อๆ จากนี้ล่ะผู้จัดการวงนี่นะ อนาคตเพิ่นก็อาจจะมีกิจการขยายเพิ่มเป็นรถหงรถแห่นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามกันในตอนภายหลังนะครับ นี่ก็คือวัดบ้านโนนสะอาดนี่ครับ เป็นโบสถ์พระอุโบสถ
เราสิสมัคร อบต. พุ่นจังจ้าง ตอนนี้บ่ต้องจ้าง
โอ้ ยังบ่ตอนนี้บ่
เอนะ
ครับ มารับศีลรับพร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นี่เป็นแผนกแม่ครัวนะครับ เตรียมอาหงอาหาร คนนี้ก็เตรียมอาหาร เตรียมเครื่องครัว
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
ทางนี้ก็ผู้ชายนะครับ เบิ่งเขาเตรียมอุปกรณ์สำหรับเฮ็ดกองบุญ เฮ็ดต้นบุญ นี่ครับ เพิ่นก็สานไม้ไผ่ครับ เอาหยังหนีครับ โอ้ ฟางมา นี่ครับ พ่อใหญ่ใดหนี <laughs> เอางานลาวเนี่ยฮะเนาะ ลาวโฆษกเนาะ สิบ่ให้ลาวเว้าได้แนวใด เอ้ย ลาวบ่เว้า ไผสิเว้าบาดนี้ พากันเงียบเบิด ก็บ่มีคนเว้าได้บาดนี้ โอ้
อันนี้กำลังสิเฮ็ดสัตว์ประหลาดสองหัวนี่
เป็นแนวใดสัตว์ประหลาด
จักไปถามเมียเบิ่งสัตว์ประหลาดสองหัว
สัตว์ประหลาดสองหัว มีมะพงมะพร้าวนะ เตรียมงานบุญเนี่ยครับ นี่ก็ฝ่ายผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเอากาบมะพร้าวไปทิ้งให้เพิ่นก่อน นี่ครกยักษ์ ครกตำขนม ยังมีใช้อยู่นะครับ อยู่วัดบ้านผมนี่ยังมีใช้อยู่ เป็นครกตำขนม เหยียบกรึบกรึบกรึบนี่ เบิ่งเพิ่นสานต้นมะพร้าวนั่นครับ
ใหม่แล้วโยนกับป้า
ตอนนี้ก็คณะคอมเมนต์นะ เตรียมการเตรียมงานกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเลยพี่น้อง
มาซื้อเงินก่อน
นี่ฮะ ตอนนี้เราก็มาเบิ่งเขาเฮ็ดต้นนะครับ หลังจากที่ฝ่ายผู้ชายเพิ่นจะปอกไม้ไผ่ ทำอุปกรณ์สำหรับใส่ต้นเนาะ นี่ผมพามาดูว่าเพิ่นใส่แบบใดนี่ ต้นนี่ นี่ครับ มะพร้าวที่เพิ่นใส่ โอ้ เพิ่นก็สิเอาของใส่แนวนี้ ใส่เบิด แนวอยู่แนวกิน ผลหมากรากไม้ แป้งสบู่ ยาสีฟัน กระจกก็มี
ครบสุด
ครบทุกอย่าง สมุดหนังสือ ปากกา แปรงฟันมีหมด เออ กระจก กระจก ส่องหน้ากระจกนี่ เอาไว้ส่องเจ้าของ แว่น แว่น แว่นเนาะ เออ เขาเอิ้นแว่นเนาะ โอ้ย คือว่ากระจก เฮา กระจกส่องหน้าเนาะ บ้านเฮาเอิ้นแว่นเนาะ โอ้ย ตาย โอ้ กระจก อันเนี้ยปั่นคะน้า โอ้ เสียมจก
นี่แว่นนี่
นี่แว่นเนาะ แว่นเนาะ บ้านเฮาเอิ้นแว่นเนาะ โอ้ นี่ครับ วิธีเฮ็ดต้นนะครับ ช่วงนี้เพิ่นเตรียมงานนะครับ ช่วงนี้เพิ่นเตรียมงานช่วยกันนะ ชาวบ้านเขาก็มากันหลายอยู่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หญิงผู้ชาย มากันแบบนะ อยู่นำวัดนำวาครับ ช่วยกันเตรียมงานคนละฝ่าย อันนี้ก็ฝ่ายเตรียมพวกต้นพวกกองบุญนะ อีกฝ่ายก็อยู่ในครัว อีกฝ่ายผู้ชายก็ไปอันนั้นพู้นครับ ทำไอ้อุปกรณ์สำหรับใส่ต้นใส่กองบุญ วัยรุ่นผู้ชายก็ไปกางเต็นท์กางฮั้ว อันนี้พ่อบ้านเฮาได้นี่เด้ ขออนุญาตสัมภาษณ์พ่อบ้านนี่ สวัสดีครับพ่อบ้าน สวัสดีครับ พ่อใหญ่จำได้นี่ เว้าดูอันนี้บุญอีหยังนี่
บุญข้าวจี่ครับ
บุญข้าวจี่ สุดยอด
สุดยอด
คักเนาะ มาเด้อเนาะ
ครับ มาเด้อ มาเด้อ มานำกันเด้อ
มานำกันเด้อ ได้บุญนำกัน โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ครับ ผู้บ่าวก็ออกแฮงนะครับ ทำการกางเต็นท์นะครับ ขออนุญาตพูดเสียงดังเพราะว่าเขาเปิดเพลงเนาะนะครับ เพิ่นนี่ก็ช่วยกันกางเต็นท์นะครับ ฝ่ายผู้ชายฝ่ายวัยรุ่นเนาะ ก็ร่วมแรงร่วมมือกันนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานบุญบ้านนะครับ บุญข้าวจี่ บุญกองข้าวนะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการมาวัดมาบุญ เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่างานบุญอยู่บ้านของกระผมเนี่ยนะเป็นแนวใดนะฮะ ส่วนทีมงานเครื่องเสียงนี่ก็ตั้งเครื่องเสียง เพราะว่าตอนเย็นจะมีรำวงนะครับ มีรำวงชาวบ้านนะครับ นั่นนะก็จะเป็นเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงของหมู่บ้านนี่แหละนะครับนะ ก็ถือว่างานนี้ก็ถือว่าช่วยๆกันหลายฝ่ายนะครับ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นร้านขายคงขายของเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมีการเอาของกิจกรรมมาขาย มีการละเล่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานบุญเล็กๆของหมู่บ้านนะ แต่ว่าถือว่าโอเคอยู่ มีความสุขสนุกสนานนะครับ เดี๋ยวเรามาพบมาเจอกันนะครับนะว่ากิจกรรมต่อไปจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีเสียงเพลงมาแล้ว ขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ